สวัสดีครับร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดฟังเสียงเครื่อง Kubota E เก้า นะครับผมเก้าแรงเก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับผมนี่ตัวนี้เครื่องเดิมสีเดิมนะครับ นี่ นี่นี่ เดิมเลยตัวนี้ สีเดิมนะครับนี่ เพจยังอยู่ครบเลยตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาติดฟังเสียงกันนะครับ มา กด แน่นๆเลยตัวนี้ กดลองกดเนี่ยกดให้แน่นๆ เนี่ย มันดังกระโปรงข้างบนนู้น โอเค โอเคสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับผมร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ นี่ตัวนี้ฟรีนับรอบเลยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยมาก โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ